มหกรรมดนตรีครั้งแรกในโลก เอ เอฟ ทั้ง ห้า ซีซั่นและสัตว์กว่า ห้าร้อย สายพันธุ์ ร่วมบรรเลงเพื่อโลกในกรุงศรี AF Funtasia ตอน Cooling the World